พูดถึงประเทศฝรั่งเศสเป็นภาษาฝรั่งเศสยังไงดี ตัวอย่างบทพูดระดับ A2 แล้วก็มีคำแปลด้วยนะคะ อยากพูดภาษาฝรั่งเศสเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศสแบบง่ายๆไหมนะคะ คลิปนี้มีตัวอย่างบทพูดระดับ A2 พร้อมคำแปลไทยเข้าใจง่าย นำไปฝึกใช้เองได้เลยค่ะ หัวข้อนะคะ ฝรั่งเศสเป็นอย่างไรในสายตาฉัน เหมาะสำหรับผู้เรียนภาษาฝรั่งเศสระดับเริ่มต้นที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส หรือเตรียมสอบ DELF A2 ค่ะ ฝึกออกเสียง ฟังสำเนียงง่ายๆ ใช้ในคลาส หรือฝึกพูดเองหน้ากระจกก็ได้เลย ถ้าพูดถึงประเทศฝรั่งเศสคุณนึกถึงอะไร และคุณคิดอย่างไรกับประเทศนี้ ถ้าพูดถึงประเทศฝรั่งเศสนะคะ สิ่งที่นึกถึงอันดับแรกก็คือ อันนี้พี่ตี๋จะพูดถึงความโดยรวมของประเทศฝรั่งเศสนะคะ อันนี้พี่ตี๋ก็ลองสรุปมาจากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ อันดับแรกๆของประเทศฝรั่งเศสก็จะนึกถึงหอไอเฟลนะคะ แล้วก็ปารีส เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกของฝรั่งเศส ปารีสถูกขนานนามว่า เมืองแห่งแสงหรือ la Ville Lumière ค่ะ เต็มไปด้วยศิลปะ ประวัติศาสตร์ และความโรแมนติก อันที่สอง อาหารฝรั่งเศส ครัวฝรั่งเศสมีชื่อเสียงมากเช่น ครัวซอง บาเกต ชีส หลากหลายชนิด และไวน์ที่ขึ้นชื่อระดับโลก อันที่สาม ศิลปะและวัฒนธรรม ฝรั่งเศสเป็นบ้านของศิลปิน นักเขียนนักปรัชญา และนักออกแบบมากมาย มีพิพิธภัณฑ์สำคัญอย่าง Le Louvre Musée d'Orsay รู้จักไหมคะ Musée d'Orsay ค่ะ อันที่ 4 ปรัชญาและแนวคิดเสรีภาพ แนวคิดของประเทศฝรั่งเศสมีใครรู้จักบ้างคะ ก็คือ Liberté Égalité Fraternité ก็คือเสรีภาพ เสรีภาพ ความเสมอภาค ภราดรภาพ คือค่านิยมหลักของฝรั่งเศส และมีอิทธิพลต่อการเมืองโลก อันที่ 5 พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของแฟชั่น ปารีสคือหนึ่งในเมืองแฟชั่นชั้นนำของโลก ปารีสคือหนึ่งในเมืองแฟชั่นชั้นนำของโลก เป็นที่ตั้งของแบรนด์หรู เช่น Chanel Louis Vuitton Dior เป็นต้นค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์มาก ทั้งในเรื่องภาษา วัฒนธรรม และวิถีชีวิต มีความเข้มงวดเรื่องมารยาท การใช้ภาษาที่ถูกต้อง และความสำคัญกับคุณภาพชีวิต เช่น การพักผ่อน การกินอาหารอย่างมีสติ หรือที่เราจะเรียกกันว่า slow life ในอีกด้านหนึ่ง ระบบราชการของฝรั่งเศสค่อนข้างซับซ้อน คนฝรั่งเศสอาจดูเย็นชาในสายตาชาวต่างชาติ แต่ถ้าเรารู้จักเข้าใจบริบททางวัฒนธรรม จะเห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวและความเท่าเทียม โดยรวมแล้วฝรั่งเศสคือประเทศที่สวยงาม เต็มไปด้วยความหลากหลาย แต่ก็ท้าทายในการปรับตัว โดยเฉพาะสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องเรียนรู้ภาษาและระบบต่างๆ นี่คือตัวอย่างบทพูดแบบเป็นธรรมชาติระดับ A2 สำหรับคลิป หัวข้อพูดถึงประเทศฝรั่งเศสเป็นภาษาฝรั่งเศสยังไงดี วงเล็บพร้อมคำแปลไทยและคำแนะนำท้ายคลิป เรามาดูตัวอย่างนะคะ Bonjour, aujourd'hui je vais parler de la France. Quand je pense à la France, je pense à Paris, à la Tour Eiffel, à la gastronomie et à la mode. La France est un pays très connu dans le monde. Il y a beaucoup de monuments comme le Louvre, Notre-Dame et bien sûr la Tour Eiffel. J'aime aussi la cuisine française, le croissant, le pain, le fromage et le vin. Les Français aiment parler de politique, d'histoire et ils défendent la liberté, l'égalité et la fraternité.
Pour moi, la France est un pays magnifique, mais c'est parfois difficile de comprendre les règles, la langue et la culture. Mais si on apprend le français et on essaye de s'intégrer, la vie en France peut être très agréable. เรามาดูแต่ละย่อหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ติจะแปลให้ฟัง ย่อหน้าแรกนะครับว่า Bonjour, aujourd'hui je vais parler de la France. Quand je pense à la France, je pense à Paris, à la Tour Eiffel, à la gastronomie et à la mode. สวัสดี วันนี้ฉันจะพูดถึงฝรั่งเศส เมื่อฉันนึกถึงฝรั่งเศส ฉันนึกถึงปารีส หอไอเฟล การทำอาหารและแฟชั่น La France est un pays très connu dans le monde. Il y a beaucoup de monuments comme le Louvre, Notre-Dame et bien sûr la Tour Eiffel. ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงมากในโลก มีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ มหาวิหารนอทเทอร์ดัม และแน่นอนหอไอเฟล J'aime aussi la cuisine française, le croissant, le pain, le fromage et le vin. ฉันยังชอบอาหารฝรั่งเศส ครัวซอง ขนมปัง ชีส และไวน์ Les Français aiment parler de politique, d'histoire et ils défendent la liberté, l'égalité et la fraternité. คนฝรั่งเศสมักชอบพูดเรื่องการเมือง ประวัติศาสตร์ และให้ความสำคัญกับเสรีภาพ ความเสมอภาค และภราดรภาพ Pour moi, la France est un pays magnifique, mais c'est parfois difficile de comprendre les règles, la langue et la culture. สำหรับฉัน ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่สวยงาม แต่บางทีก็ยากที่จะเข้าใจกฎ ภาษาและวัฒนธรรม Mais si on apprend le français et on essaye de s'intégrer, la vie en France peut être très agréable. แต่ถ้าคุณเรียนภาษาฝรั่งเศสและพยายามบูรณาการชีวิตในฝรั่งเศสจะน่ารื่นรมย์มาก Et vous, qu'est-ce que vous pensez de la France? Dites-le en commentaire. Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo. À bientôt. แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับประเทศฝรั่งเศส บอกในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเราพบกันใหม่ค่ะ